มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวใหญ่เฮงนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งรวยหกล้าน เผยเข้าอุดรเป็นสิบงวดแล้วค่ะ วันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook ของตำรวจกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้โพสต์คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ หมายเลข สามแปดหก สามเจ็ดสอง จำนวนหนึ่งใบ เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ ที่สภ.กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นเศรษฐีรับทรัพย์ไป หก ล้านบาท โดยทราบว่าเป็นหญิงอายุประมาณ สี่สิบ ปี ชาวบ้านตำบลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ขณะที่มีข้าราชการตำรวจสภ.กุมภวาปีร่วมแสดงความยินดีขอถ่ายรูปด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวเน็ตพากันแสดงความยินดีจำนวนมาก บางคนอิจฉาคนอุดร ทำไมคนอุดร รางวัลที่หนึ่งเข้าทุกงวดติดต่อกันเป็นสิบสิบงวดแล้ว บางคนคอมเมนต์ด้วยความอยากไป บอกว่าสงสัยต้องย้ายมาอยู่ที่อุดรธานีเสร็จแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ